สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วในช่วง
แดกอะไรดี
แดกอะไร มาพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเมนูปลาเผานะคะ พี่น้องก็มากับ หลานสามแสบคือเก่าพี่น้องมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์เนาะ
ว่าอยู่
ก็มากับน้องพอดน้องแจ๊บน้องดาลินนะคะ พี่น้องมามื้อนี้เฮาก็มากินกันเลยเนาะ
เอากินน้ำเจี๊ยบ
เมนูปลาเผา
เฮ็ดแบบนี้นะเบียร์
โอ้เดี๋ยวเอาเบียร์แกะให้
เฮ็ดแบบนี้นะ เกียเข้ม เจี๊ยบ
มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเด็กๆเนาะพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์วันหยุด
โอ้
โอ้
โอ้ย ตุ้ม
ปลาเผาตัวใหญ่ๆพี่น้อง
โอ้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มา
มามา
นักเรียน
แจกอาวุธแจกอาวุธซ่อนซ่อนได้ซ่อนไป
อันนี้ซ่อนละ
อ่ะ
น้องคน
มามาพี่น้องปลาเผาตัวใหญ่ๆนะคะมัน
มีซ่อน
อ่ะมีซ่อน
เอาเบียร์
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่อยากเอาซ่อนนั่น
เดี๋ยวสิตักให้เดี๋ยวสิตักให้มื้อนี้บ่มีซ่อนดำมื้อนี้บ่มีซ่อนดำ
บ่ได้กินมาม่าถ้วยร้อน มาม่าถ้วยร้อน
อ่ะห่อห่อ น้องเจี๊ยบ
ไหนอ่ะ
อ่ะห่อจังสี่มามา ห่อจังสี่ห่อจังสี่
ตักไปนี่
ครับตักได้เลย ห่อจังสี่เอาดาลินเอาผัก
พี่เบียร์บอกว่าตัก
ผัก
ตักเอง
ผักอันน้อยๆก็ได้ดาลินก็เอาผักอันน้อยๆตักวางไว้นี่ก็ได้ น้องเจี๊ยบก็ตักอันในตัวเลยก็ได้ มามามา เจ้าจังสี่เอาผักเอาปลาใส่
ซ่อนที่ไหน ผัก
เอาผัก
กับขนมเส้น เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนี่
พอปลาตัวนี้ นี่แบบน้ำจิ้ม
ใส่ขนมเส้นไป ขนมเส้น ใส่เองเลยใส่เองเลย
โอ้ย ไม่ได้กินดอก จะเอาตังค์ไว้ก่อน โอ้ยกินยา
เราจะเห็นคำใหญ่เห็นคำเนี่ย เอาคำนั้น
ทำน้อยๆเออ
ใส่สองมือเออไป
ของละพักกันหลายคน
เอาให้เอาใส่ หวานบ่ปลาหวานบ่
หวาน
แซ่บบ่แซ่บบ่
ครับ เอาตอนเรียนเลย
นี่ หยิบใส่เลยหยิบใส่เลย
ถ้าเป็นยายเบียดยายเบียดจะเอาของเขามานำบ่
หิวข้าวบ่ ตัก
อือ เดี๋ยวสิพาเป็นแบบนี้เลย
ใส่ปลาลงไปนี่น้ำจิ้มเผ็ดด้วยนี่
น้ำลายค่ะ
ระวังก้างเด้อ
เอาตั้งใจนั่นกัน
ยังได้กินปลาเผายังมาเลี้ยงอ่ะ
แซ่บ บ่คือมื้อเช้า
สบาย แล้วนอนแต่เฮา
เผ็ดนิดนึง
มาคำใหญ่ๆมาคำใหญ่ๆพร้อมกันด้วย
ได้
หาดาลิ้นคำใหญ่ๆพร้อมกันด้วยมาฮะ
ต้น เอาคำน้อยๆได้วะ
คำใหญ่ๆพร้อมกัน ระวังกลางเด้อ
สมีพอ อุ้ยคำใหญ่เกินไป ต้องเอาออกอีกสักนิด
เอาไป
คำใหญ่ใหญ่อีหล่ะสิเฮ็ดคำใหญ่ๆ
มาอย่าเบียดห่อแล้วเดี๋ยวอีหลาห่อไป
แล้วในหอ พอแล้ว เราจะกินคำเท่านี้ มันไอเกินไป
เป็นตั้งแต่กินข้าวบรรยากาศทุ่งนา โอ้ เยี่ยมแห้งแท้ นี่เป็นยังไงเร็วนึงน่ะ
ยี่เบียร์แซ่บบ่
แซ่บหลาย
แซ่บก็เป็นตาบ่แซ่บเนี่ย
ว้ายเบิ่งดู เห็นแล้ว จิ้มใส่น้ำจิ้มใส่
น้ำจิ้มใส่อีกดีกว่าบ่พอ
มันบ่เผ็ดแม่นบ่ เลยให้เด็กน้อยเด้มันเลยบ่เผ็ด กินข้าวทุ่งนาเด้อมื้อนี้เฮา โอ้
กิน
เจ้าอยู่ปอใดแล้วกว่า
ปหนึ่ง
ครับ
จะอนุบาล3
ปหนึ่งหมู่หลายบ่ปหนึ่งอะ
หลายตัว
หลายแปดคน
แปดคน หมู่ชื่อว่าหยังแน่เอา
ไอหินกับไอโอม
ไล่ดูแปดคนหมู่ชื่อว่าหยังแน่
กับยายปื้มกับยายโยก
หิน
เห็น
แล้วก็
โอม
ยายเคก
โอม
เอก
แล้วก็ไอแก๊บ
ปื้ม ปื้ม
เนาะปื้มผู้เดียวเอาไหม เอาไหม
โอ้บักหิน
เออ
โอม
เออ
ไอ้แกพร้อมไอ้โซดา
อ่า
ไอ้เฟื่อง
อืม
ไอ้โยก
อ่า
ไอ้แคก
อ่า
ไอ้เกีย
อืม
ไป
อืมให้ครบ
เหลืออีกคนเดียว
ผู้ใดผู้ใด มีแปดคนแม่อีกผู้หนึ่งผู้ใด พี่ผู้หนึ่งผู้ใด
อียก
ว่าแม่ อีกผู้หนึ่งผู้ใด บักน้องว่ามีแปดคนแม่
แม่เราไม่แฟนคนนี้
เอาไม่ดูเริ่มไม่ดู
บักเห็น
เออ
บักอมอีสดาอีปื้มอียก ไอ้เกียด
แล้วก็ไปหยิบ เอาอะไรมาถึกไล่มันถึกแล้วนี่ผู้ใดอีก
อีเปื้ม
ด้วยเดี๋ยวจะฟังให้เขาไล่ก่อน
อีปื้ม อะ
เดี๋ยว
หิน
เอาไม้ปื้มยกหิน
โอม
โอม
โซดา
โซดา เอาคือไล่เราหน่อยลงหน่อยลงแล้วเนี่ยเออ
เก็บ
เอาคือไล่เอาคือว่าบ่ต้องจำซื้อมวยมาได้หมดทุกคน
จำมา
เอาไหมเอาไหมรอบสุดท้ายเอาไหม มีผู้ใด
หิน
หิน
โอม
โอม
โซดา
โซดา
เปื้ม
ปื้ม
ยก
ยก
เค้ก
เออ
แก๊ส
เออ ผู้สุดท้ายผู้ใด
วาลู
ผู้สุดท้ายผู้ใด
วาลู
ผู้สุดท้ายผู้ใด
ลา โอ้วาลู
เป็นยังคือว่าน้าเจ้าของ อักลาก็น่าเจ้าของ มาดาลินดาลินอยู่ปอไหน
อันบาสาม
ฮะ
อันบาสาม
อนุบาลสามมีมือคน
อีต้น
มีแต่คน
10 คน
10 คนนะมาหนึ่ง
เติ้น อดา
เออ
สไป
อืม
สมโอ
อืม
เราไม่ไปอีกว่ะ
เอา
นี่สมีเหรอเค้กน้อย
เอาอีหลามันมี10 คนน่ะ
เมียนมันมีเค้กด้วยแต่คนละเจ้าคน ขอพักเนี่ยขอพักเนี่ย
มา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  กินต่อกินต่อ
ทานเบิดแล้ว เราไม่กินหน่อยๆเหรอ บักแต่มันเป็นกระเท
หน่อยหน่อยอะไร
ย
มามา
แต่มันเป็นกระเทยอีหลี
<laughs> เอาญาติถ้วยน้ำจิ้มกันแล้วปะเนี่ย หืม อันนี้ปะ
มักที่ตรงนั้น
โอเคโอเคอ่ะ
ม่วนก่อน มือบ่ต้องม่วน ม่วนก็มี
มาครั้งสุดท้ายอิ่มแล้วเขาจะเข้าบ้าน กับพี่น้องมื้อนี้ก็พอจำนี้เนาะพี่น้องเนาะสิพาเด็กน้อยกลับบ้านเนาะมันค่ำแล้วเนาะ มื้อนี้ก็แซ่บหลายเมนูปลาเผาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะพี่น้อง
ไล่
สวัสดีค่ะ
ฝากคอมเมนต์มาแม่น